สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มีของดีหรือว่าธาตุกายสิทธิ์ของเมืองพัทลุงนะครับ มาให้พี่ๆน้องๆ หรือว่าครูบาอาจารย์ ที่เก่งทางด้านธาตุกายสิทธิ์ อันนี้ก็ธาตุกายสิทธิ์นพข้าว ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาเขาได้ให้มา ก็ประกอบด้วยองค์ธาตุกายสิทธิ์ก็ 9 องค์นะครับผม ก็อย่างองค์ที่หนึ่งก็องค์เนี้ยที่อยู่ในภาพอยู่ก็องค์ใหญ่ องค์ใหญ่ แต่ว่าเรานำมาบูชาให้น้ำผึ้งให้อะไรเขาก็มีแตกออกมาเป็นมวลสารเล็กๆ ก็แปลกเหมือนกันนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่ง อันนี้องค์ที่สอง องค์ที่สองก็อาจารย์ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ท่านก็คงจะรู้ว่านี่ก็เป็นธาตุกายสิทธิ์หรือว่าเหล็กไหลชนิดอะไร แต่อันนี้ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้มาครับผมนี่ก็คือเขาให้มาเป็น 9 องค์นะครับผม 9 องค์ องค์นี้ก็รูปร่างสันฐานขององค์ธาตุกายสิทธิ์ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ซึ่งดูแล้วมีความสวยงาม นี่ก็